สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ ยี่สิบเก้า แล้วประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ มีเตะกันอยู่ ห้า คู่ เริ่มต้นกันที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกไป สองศูนย์ ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านเบอร์ลินเนี่ยได้ สอง ประตูจากยาไวโรดิโลซุนเลยก็คริสตอฟเปียเทค ไมน์ศูนย์ห้าก็เปิดบ้านแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ได้ประตูชัยจากอิลาสเบบู ชาลเก้ศูนย์สี่ครับวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับแวร์เดอร์เบเมนไป ศูนย์หนึ่ง ครับเกมนี้เบเมนได้ประตูชัยจากเลโอนาร์โดบิเทนคอร์ด วอล์ฟบวกครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งสอง ครับเกมนี้ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตได้สองประตูจากจุดโทษของอาเดซินวาและก็ไดจิคามาดะนะฮะส่วนเจ้าบ้านวอล์ฟบวกได้หนึ่งประตูจากเควิน เอมบาบูแล้วก็ปิดท้ายกันที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้โหดมากครับถล่มทางฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ฟไป ห้าศูนย์ ด้วยกันครับเกมนี้บาเยิร์นได้ห้าประตูจากมาเทียสจอร์เกนเซนของทางดุสเซนดอฟเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองครับแล้วก็อีกสี่ประตูที่เหลือได้มาจากเลวันดอฟสกี้เหมาสองเม็ดครับแล้วก็เบนจามินปาวาลูกหนึ่งแล้วก็อัลฟองโซเดวี่ครับเป็นคนทำประตูปิดท้ายแล้วก็พาบาเยิร์นคว้าสามแต้มไปในค่ำคืนนี้ มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดฮะอันดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับลอยลำไปที่หกสิบเจ็ดคะแนนแล้วอันดับสองดอร์ทมุนด์มีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนซึ่งถ้าบวกลบแต้มคร่าวๆเนี่ยตามทฤษฎีนะบาเยิร์นต้องการอีกแค่ประมาณแปดคะแนนเท่านั้นเองก็จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการนะก็ เรียกได้ว่าใกล้มาอีกแล้วนะสำหรับการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาของบาเยิร์นมิวนิกกลับมาที่อันดับสามครับตอนนี้เป็นไบเออร์ครับมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนอันดับสี่ไลป์ซิกห้าสิบห้าคะแนนอันดับห้าบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคห้าสิบสามคะแนนอันดับหกโวล์ฟบวกสี่สิบสองคะแนนอันดับเจ็ดฮอฟเฟนไฮม์สี่สิบสองคะแนนอันดับแปดไฟรบวกสามสิบแปดคะแนนแล้วก็อันดับเก้าเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีอยู่สามสิบแปดคะแนนเช่นกัน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะอันดับสิบตอนนี้เป็นชาลเก้มีสามสิบเจ็ดคะแนนอันดับสิบเอ็ดโคโลนสามสิบสี่คะแนนอันดับสิบสองแฟรงก์เฟิร์ตมีสามสิบสองคะแนนอันดับสิบสามอูนิโอนเบอร์ลินสามสิบเอ็ดคะแนนอันดับสิบสี่เอาส์บวกมีสามสิบเอ็ดคะแนนเช่นกันอันดับสิบห้าไมน์ครับมีสามเอ้ยมียี่สิบแปดคะแนนอันดับสิบหกฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ฟยี่สิบเจ็ดคะแนนอันดับสิบเจ็ดลองบวยฮะแวร์เดอร์เบเมนมียี่สิบห้าคะแนนแล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปดของเราพาเดอร์บอร์นเก็บไปสิบเก้าคะแนน มาดูกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุดครับตอนนี้ top scorer ก็เป็นทางเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปแล้วยี่สิบเก้าประตูนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นคนที่แอสซิสต์มากที่สุดครับก็เป็นโทมัสมุลเลอร์ของไบเยิร์นครับที่จ่ายไปแล้วถึงสิบแปดลูกด้วยกัน มาดูกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ยี่สิบเก้าอีกสี่คู่ที่เหลือนะฮะก็จะมีวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับอูนิโอนเบอร์ลินคู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดแล้วก็อีกคู่เป็นพาเดอร์บอร์นเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วก็ค่ำคืนวันจันทร์ครับเป็น เอฟ ซี โคโลนเจอกับไลป์ซิกครับก่อนจะมีคู่ตกค้างในช่วงเช้าวันพฤหัสที่สี่มิถุนายนครับก็จะเป็นเบรเมนเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็มาปิดท้ายกันหน่อยครับ ที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดต่อไปนัดที่ สามสิบ เลยดีกว่าฮะ สัปดาห์หน้า หก มิถุนายน มีไฟรบวร์กเจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ไบเออร์เจอบาเยิร์น แฟรงก์เฟิร์ตเจอไมน์ ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟพบกับฮอฟเฟนไฮม์ ไลป์ซิกเจอกับพาเดอร์บอร์น แล้วก็ดอร์ทมุนด์เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ส่วนอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนาก็จะมีเบรเมนเจอโวล์ฟบวก อูนิโอนเจอกับชาลเก้ แล้วก็เอาส์บวกพบกับโคโลนนั่นเอง